เอาล่ะครับก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะ Afterlife Channel นะวันนี้นะครับเราอยู่กันในวิดีโอพูดคุยเกี่ยวกับข่าวสารการอัปเดตตัวละครของเกม Naruto Mobile นะก็ตั้งแต่วันที่ เจ็ด ที่ผ่านมาเนี่ยมันมีรายละเอียดการอัปเดตเยอะแยะมากมายเลยนะครับรายละเอียดมันก็ยาวประมาณนี้เลยล่ะแต่ว่าทุกคนนะไม่ต้องไปอ่านหรอกนะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมาสรุปไว้ให้นะก็รายละเอียดแล้วก็ list ตัวละครที่ถูก buff แล้วก็ถูก nerf ก็ตามนี้เลยนะแล้วก็วันนี้นะครับผมนะจะใช้ความเคยชินเอานะครับว่าตรงไหนที่มันเปลี่ยนไปบ้างแล้วตัวละครไหนที่ว่ามันถูก buff มาแล้วก็ถูก nerf มายังไงบ้างผมจะไม่ได้อ่านทั้งหมดนะแต่ว่าผมจะอาศัยความเคยชินกับตัวละครนั้นๆว่าตรงไหนมันเปลี่ยนไปด้วยนะครับโอเคก็เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพาทุกคนเนี่ยเข้าไปดูกันว่ามีตัวละครไหนที่ถูก buff บ้างแล้วก็มีตัวละครไหนที่ถูก nerf บ้างและถูก nerf ถูก buff ยังไงเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะสรุปกันให้จบภายในคลิปวิดีโอนี้วิดีโอเดียวเลยนะครับผมปะ โอเคนะครับทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่ในโหมดฝึกซ้อมแล้วเดี๋ยวก่อนอื่นเลยนะผมจะขอแจ้งก่อนว่าผมเนี่ยจะอธิบายตัวละครที่ถูก buff ก่อนแล้วก็จะอธิบายตัวละครที่ถูก nerf ตามหลังนะครับผมซึ่งตัวละครที่ถูก buff เนี่ยมันจะมีทั้งหมดห้าตัวนะผมจะไม่รวมคลาส C สองตัวที่ผมไม่ค่อยได้จับนะซึ่งผมก็ไม่อยากอ่านแล้วผมไม่ค่อยได้จับผมก็เลยไม่ชินนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ตัวมินาโตะก่อนเลยนะครับตัวละครมินาโตะนะครับถูก buff มาให้ skill สองเนี่ยแยกจากกันไปเลยนะครับไม่ต้องกดเปลี่ยน skill ไปมาแล้วนะครับเดี๋ยวนี้ก็คือว่า skill สองเนี่ยมันยังใช้ stack ร่วมกันแต่ว่าแยกคนละ skill ไปเลยนะครับเวลาเรากดปามีดเนี่ยมันก็จะปามีดเลยเวลากด warp มันก็จะ warp เลยนะครับแต่ก่อนเนี่ยเราต้องกดเปลี่ยนเป็นมีดแล้วก็ไปกด skill สองนะครับแต่ก่อนมันยุ่งยากแล้วก็ skill สองเนี่ยเวลาปามีดเนี่ยมันต้องบังคับทิศทางไปนู่นไปนี่ทีเดี๋ยวนี้ไม่ต้องแล้วบังคับตามอนาล็อกเลยนะครับประมาณนี้นะครับอนาล็อกเราเลื่อนขึ้นบนลงล่างเนี่ยมันปาไปทางนั้นเลยนะตรงนี้เนี่ยมันเพิ่มอำนวยความสะดวกแล้วมันทำให้มินาโตะเนี่ยเล่นง่ายขึ้นมากๆเลยนะครับแล้วก็ skill สองแต่ก่อนนะมันจะมีสอง stack แต่ว่ามันจะมีมีดตรงเนี้ยเวลาเริ่มเกมมาซึ่งผมมองว่าไอ้มีดตรงเนี้ยไม่มันไม่จำเป็นเว้ยมันเวลาเริ่มเกมมามีดตรงเนี้ยมีอยู่แล้วนะครับมีไว้ทำไมนะเออซึ่งเราไม่อยากให้มันมีนะครับเออดังนั้นเนี่ยเอามาเพิ่มให้กับ stack เป็นสาม stack ไปเลยนะครับตรงนี้ผมมองว่ามันโอเคมากๆนะครับแล้วก็ไอ้ skill ตรงนี้เนี่ยอ่าเวลาเราใช้สอง stack แล้วปาแบบนี้เวลาเรากดหยุดเนี่ยไม่ต้องรอแล้วนะครับอันนี้สามารถกดแล้วเดินได้เลยนะอันนี้ผมมองว่าเป็นข้อดีของตัวละครมินาโตะมากๆนะครับเวลา warp สองครั้งแล้วกดหยุดมาแบบเนี้ยแต่ก่อนนะครับมันจะต้องรอแบบทำท่าทำทางอะไรของมันไม่รู้กว่าจะลุกขึ้นได้นะ skill สองอ่าระยะเวลาใช้ไม่ได้แล้วนะครับผมเออแต่เดี๋ยวนี้อ้าวกดผิดซะงั้นแต่เดี๋ยวนี้กลับเป็นว่าเออมันไม่ต้องแบบมารออะไรแล้วมันสามารถกดปุ๊บกดหยุดแล้วก็ลุกขึ้นมาแล้วก็กด skill สองต่อเอ้ยกด skill หนึ่งต่อได้เลยนะเออตรงนี้เนี่ยมันทำให้มินาโตะเนี่ยมันเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะแบบเนี้ยเออเนี่ยมันเร็วมากๆเลยเนาะซึ่งแบบไม่ต้องรอแล้วนะเดี๋ยวนี้ warp ไปสองครั้งปุ๊บกดปาปาไม่โดนกดหยุดมาแล้วก็กด skill ใช้ได้เลยนะเอตรงนี้เนี่ยมินาโตะผมมองว่าตัวอ่ามัน nerf มาแบบเอ้ยไม่ใช่ดิมัน buff มาให้เล่นแบบดีมากๆเป็นตัวที่ดีมากๆหลังจากที่ถูก buff มานะแล้วมันเป็นตัวหนึ่งที่ผมแนะนำเลยนะครับอ่าเล่นไม่ยากเหมือนแต่ก่อนนะครับแล้วก็อ่าอำนวยความสะดวกให้เรานะครับเอออันนี้ผมมองว่ามันเป็นตัวละครที่ดีมากๆนะครับตอนนี้นะเออผมก็ชอบเหมือนกันนะตั้งแต่ buff มาเนี่ยอ่าเกมเหมือนเขาจะเข้าใจในหลายแพลตฟอร์มแล้วบางคนก็ไม่ได้เล่นในมือถือนะบางคนเขาก็เล่นในคอมอะไรอย่างเงี้ยถึงเล่นในมือถือเนี่ยมันก็ง่ายอยู่ดีนะครับตอนนี้นะมันไม่ต้องมาอะไรเยอะแยะมากมายแล้วโอเคเพียงแค่กด skill แล้วก็ใช้ได้เลยนะครับแล้วก็หลายๆ skill เนี่ยอำนวยความสะดวกให้เราเนาะสำหรับมินาโตะก็จะประมาณนี้นะแล้วก็ตัวละครต่อมาก็จะเป็นตัวละครซากุระนะครับตัวละครนี้เลยนะเป็นซากุระคาเซตเนาะก็ตัวนี้นะถูก buff มาให้ skill สองนะเวลาเรากดใช้อยู่เนี่ยแล้วก็แล้วเรากดชาร์จนะครับเวลาเราไม่มั่นใจหรือว่าไม่ต้องการใช้ skill สองเนี่ยเราสามารถกดยกเลิกได้นะ skill จะ cooldown หกวินาทีนะครับผมอ่าประมาณนี้เวลาเรากดชาร์จเรามั่นใจว่าไม่โดนเรากดยกเลิกได้นะครับผมแล้วก็เวลาเราชาร์จนะครับแล้วเรา skill โดนเนี่ยอ่าเวลาเราโจมตีโดนนะครับศัตรูจะเด้งหาเราแบบนี้เลยนะแต่ก่อนเนี่ยเราต้องวิ่งตามไปใช่ไหมบางทีมันก็ทันบางทีมันก็ไม่ทันนะตัดปัญหาเลยนะครับเด้งมาหาเลยนะครับเวลา skill โดนนะอ่าประมาณนี้นะแล้วเราจะได้ตีต่อแบบนี้เลยนะอ่าประมาณนี้นะครับผมก็เป็นอะไรที่โอเคนะก็ทำให้เหมาะสมดูเล่นง่ายขึ้นสมกับเป็นคาเซตหน่อยนะครับแต่ก่อนก็ไม่ค่อยมีคนหยิบมาเลยนะเออเดี๋ยวนี้ก็มีคนหยิบมาแล้วนะครับผมก็ค่อนข้างที่จะมีคนหยิบมาเยอะหน่อยนะโอเคก็เป็นตัวหนึ่งที่เล่นง่ายนะครับผม อ่าประมาณนี้เลยนะโอเคสำหรับซากุระก็จะมีประมาณนี้นะครับที่ buff มาเนาะก็ไม่มีอะไรมากแล้วก็มันทำให้ตัวละครเนี่ยเล่นง่ายขึ้นเฉยๆนะครับผม แล้วก็ตัวละครต่อมานะครับที่ถูก buff นะครับก็คือตัวละครซาสึเกะแสงอุษานะครับตรงนี้เนี่ยมัน buff ที่ skill สองนะครับผมต้องเล่าอย่างนี้ก่อนว่าตอนซาสึเกะเข้ามาแรกๆอ่ะ skill สองมันอ่ะเวลาพุ่งอย่างเงี้ยมันทะลุผ่านสิ่งของได้นะครับแต่พอหลังจากนั้นเนี่ยมันถูก nerf นะครับให้พุ่งผ่านทะลุสิ่งของไม่ได้นะครับแล้วตอนนี้เนี่ยมันกลับมาถูก buff แล้วนะให้ทะลุผ่านสิ่งของแบบนี้ได้เลยนะครับเวลาอ่าเราใช้ skill สองแล้วก็ทะลุผ่านแบบนี้เนี่ยมันก็สามารถทำแบบนี้ได้เลยนะโอเคอันนี้ก็จะเป็นข้อดีนะครับเวลาเราใช้ skill สองเนาะก็เหมือนซาสึเกะอ่าซูซาโนโอแหละแต่ก่อนนะครับแต่ว่าหลังจากเนี้ยถูก buff ไปแล้วทะลุผ่านสิ่งของไม่ได้นะแต่ว่าตัวละครซาสึเกะตัวนี้เนี่ยสามารถทำได้แล้วนะครับหลังจากที่ถูก buff มานะก็จะประมาณนี้เลยนะมันรวมถึงพวกตัวละครอ่าที่ปล่อยเงามาด้วยหรือว่าพ่นไฟด้วยนะครับตรงนี้มันก็จะสามารถแบบทะลุผ่านได้เลยนะเดี๋ยวผมจะให้เนจิเนี่ยมันแบบนี้ให้บึ้มเห็นไหมมันก็จะสามารถแบบหลบได้อะไรประมาณนี้อ่าประมาณนั้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นข้อดีของตัวละครซาสึเกะแสงอุษานะครับทำให้อ่าการเล่นของมันเนี่ยง่ายขึ้นนะครับแล้วก็อ่าคิดว่าน่าจะใช้งานง่ายขึ้นนะครับผมตรงนี้ก็ลองไปเล่นดูนะก็จะเป็นตัวละครหนึ่งที่ buff มาแล้วก็ skill สองเนี่ยก็จะเป็น skill ที่ค่อนข้างมีประโยชน์แหละนะครับผมในการหลบ skill อะไรต่างๆประมาณนี้เนาะโอเคตัวละครซาสึเกะนะครับก็ buff มาประมาณนี้ไม่ได้เยอะอะไรนะครับผม และเดี๋ยวเรามาต่อกันที่ตัวละครนารูโตะคลาส B นะครับ ตัวละครนี้เนี่ยถูก buff มาใน skill หนึ่งแล้วก็การโจมตีปกตินะ ไอ้ skill หนึ่งเนี่ยแต่ก่อนนะครับเวลาเราใช้เนี่ยเวลาโดนศัตรูนะ มันจะดันศัตรูไปก่อนนะครับแล้วถึงจะยกศัตรูขึ้นนะ แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยเห็นไหมครับเวลาผมใช้ skill ปุ๊บมันยกศัตรูขึ้นเลยนะแบบเนี้ยเออเห็นไหมแต่ก่อนเนี่ยมันจะดันศัตรูไปพร้อมกับกระสุนวงจักรก่อนนะครับแล้วก็เมื่อสุดระยะปุ๊บมันจะถึงยกศัตรูขึ้น แล้วก็ให้ศัตรูลอยนะครับแต่ว่าตอนนี้ไม่ต้องแล้วนะครับลดปัญหานะครับใน กรณีศัตรูเด้งไปข้างหลังบ้างอะไรบ้างนะ ตรงนี้ก็ตัดปัญหาเลยลอยนะเเวลาใช้โดนปุ๊บลอยเลยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับคือการโจมตีปกตินะครับ เวลาเราใช้เนี่ยการโจมตีปกติฮิตสุดท้ายนะครับ มันจะสามารถ ยกศัตรูที่นอนอยู่กับพื้นได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะ อ่าแบบนี้เห็นปะอ่าแบบนี้นะครับผมมันจะสามารถยกศัตรูที่นอนอยู่กับพื้นแล้วก็ยกขึ้นมาได้นะครับบึ้มแบบนี้เลยนะเออซึ่งให้การโจมตีของนารูโตะเนี่ยมันใช้ง่ายขึ้นเลยนะครับตรงนี้นะผมมองว่ามันก็จะเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะสำหรับตัวละครคลาส B นะถ้าเป็นแต่ก่อนนะตัวละครนี้จะถูกหยิบมาใช้เยอะมากนะแต่ว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยมันมีตัวละครอะไรเยอะแยะมากมายแล้วนะครับผมเออนะแต่ว่าถ้าแบบนารูโตะอยู่แบบเนี้ยตั้งแต่ตอนเข้ามาแรกๆนะโอ้โหคนหยิบจับมาเยอะแน่นอนเพราะ combo มันเห็นไหม combo มันลื่นไหลกว่าเดิมมากเลยนะเห็นปะเห็นปะมันสามารถใช้แบบนี้ได้เลยนะบึ้มนะครับผมแล้วก็เนี่ยเห็นไหมเออนะเป็นตัวละครที่ เป็นตัวละครคลาส B ตัวหนึ่งเนี่ยหลังจากถูก buff มาก็จะเป็นตัวละครที่ดีเลยนะครับผมว่านะเออก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับตัวละครนารูโตะนะครับก็ไม่มีอะไรมากก็จะประมาณนี้สอง skill นะการโจมตีปกติกับ skill หนึ่งนะครับประมาณนี้เนาะ ต่อมาก็จะเป็นตัวละครซาสึเกะคลาส B ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยถูก buff มาใน skill ที่สองนะ แต่ก่อนเนี่ย skill ที่สองนะครับ เวลาศัตรูเนี่ยนอนอยู่ใช่ไหมครับ มันไม่สามารถใช้ skill สองยกขึ้นมาได้นะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันสามารถทำได้แล้วนะครับ ก็คือว่าเดี๋ยวผมจะทำให้ศัตรูลอยก่อนนะ แล้วก็ทำให้ศัตรูนอนนะ แล้วผมจะกด skill สองแบบนี้เห็นปะอ่า มันทำให้ศัตรูเด้งเด้งเด้งขึ้นมาได้แหละนะครับ มันก็จะสามารถทำให้เราต่อ combo ได้นั่นเองนะครับผม อย่างเช่นว่าเรา ulti ใช่ปะปื้มมาแบบนี้บึ้มแล้วก็ศัตรูเด้งไปข้างหลังเนาะเราแบบนี้เห็นปะเออเนี่ยตรงนี้มันก็โอเคนะก็ถือว่าเป็นตัวละครหนึ่งที่โอเคนะครับแล้วก็ skill หนึ่งดูเหมือนจะใช้เร็วขึ้นนะมันจะพ่นไฟเร็วขึ้นนะผมก็ไม่แน่ใจนะเพราะผมไม่ได้อ่านโดยละเอียดนะแต่ผมใช้ความรู้สึกสัมผัสเอานะครับว่าตัวไหนมันถูก buff มาแล้วก็มันแตกต่างจากแต่ก่อนยังไงที่ผมเคยเล่นนะแล้วก็ตัวละครซาสึเกะนะ skill สองเป็น skill ที่ดีมากๆเลยนะตอนนี้ก็สามารถใช้ในส่วนที่แบบว่าศัตรูนอนอยู่ปุ๊บยกขึ้นมาแบบนี้ได้แล้วนะครับผมอ่าก็จะประมาณนี้นะครับในส่วนของตัวละครซาสึเกะคลาส B ตัวนี้นะครับผม แล้วก็ตัวสุดท้ายที่ผมจะนำเสนอในวันนี้นะครับก็จะเป็นซากุระคลาส B ตัวนี้นะครับถูก buff มาใน skill หนึ่งแล้วก็ skill สองเลยนะ skill หนึ่งนะครับถูก buff ให้จับไกลขึ้นนะพุ่งพุ่งไกลขึ้นนะพุ่งไกลขึ้นประมาณนี้แต่ก่อนนะครับระยะการพุ่งเนี่ยมันสั้นมากๆเลยนะทำให้ซากุระเนี่ยมันเป็นตัวละครหนึ่งที่ skill หนึ่งเนี่ยถ้าแบบศัตรูไม่อยู่เฉยๆหรือว่าแบบไม่โดนโจมตีเนี่ยมันจะใช้โดนยากมากเลยนะแต่ว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยเออมันพุ่งไกลขึ้นนะครับเห็นไหมมันจับแล้วมันอู้ไกลมากเลยตอนนี้นะครับผม แล้วก็ skill สองนะครับเวลาศัตรูนอนอยู่เนี่ยมันสามารถใช้แล้วก็ทำให้ศัตรูเนี่ยลอยขึ้นมาได้เลยแบบนี้นะครับผมเอออันนี้ก็จะเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะทำให้แบบซากุระเล่นต่อ combo ได้ดีเลยนะครับผมอย่างเช่นว่าเราใช้แบบเนี้ย อูบึ้มบึ้ม บึ้มนะครับแล้วก็แบบอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นปะมันต่อ combo ได้นะต่อ combo ได้ดีเลยนะครับผมอ่าประมาณนี้นะสำหรับตัวละครซากุระ class B ตัวนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผมนะบึ้มอ่าเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเออดีมากเลยนะก็เหมาะสำหรับ class B นะสามารถเอาไปเล่นได้นะครับผมมันก็เป็นตัวละครหนึ่งที่ดีกว่าเดิมมากๆเลยนะโอเคยังไงก็ลองใช้กันดูนะครับใครสาย class B ต้องจัดและสามตัวนี้นะโอเคสำหรับซากุระก็จะประมาณนี้นะครับโอเคนะครับก็สำหรับตัวละครที่ถูก buff นะครับก็จะมีประมาณนี้นะเดี๋ยวเราจะไปกันต่อที่ตัวละครที่ถูก nerf กันบ้างนะครับจะเป็นยังไงบ้างนะเดี๋ยวเราไปรับชมกันต่อเลยนะครับผม ก็เมื่อกี้นะครับเราได้รับชมส่วนของการอธิบายเกี่ยวกับตัวละครที่ถูก buff ไปแล้วนะครับเดี๋ยวรอบนี้เนี่ยเรามาดูตัวละครที่ถูก nerf กันบ้างนะครับโดยตัวละครที่ถูก nerf นะก็จะมีตัวละครที่ถูก nerf แบบ nerf หนักเลยนะแล้วก็มีตัวละครบางตัวที่ถูก nerf เพื่อปรับสมดุลนะให้มันสมดุลมากขึ้นแล้วก็ดูไม่โกงเกินไปในการเล่นนะครับผมวันนี้นะเดี๋ยวผมจะเริ่มที่ตัวละครนารูโตะนะครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะโอเคนะครับในส่วนของนารูโตะเนี่ยมัน nerf ที่ skill สองนะผมมองว่า skill สองเนี่ยโดน nerf นะครับผมอย่างอื่นเนี่ยไม่น่าจะโดนเท่าไหร่นะครับด้วย skill สองนะแต่ก่อนเนี่ยมันพุ่งไกลกว่านี้นะเออแต่ก่อนมันพุ่งไกลกว่านี้แต่ว่าตอนนี้มันพุ่งสั้นลงนะครับผมเออมันพุ่งระยะการพุ่งเนี่ยมันสั้นลงนะครับแต่ว่าในคุณสมบัติพุ่งผ่านอ่าเขาเรียกว่า warp ผ่านอ่าอันเนี้ยมันยังอยู่นะครับไม่ได้ nerf ไปไหนนะครับผมอ่าแต่ว่าอีกอย่างหนึ่งนะครับมันก็คือตรงที่อ่าการใช้ skill นี้อ่าแต่ก่อนเนี่ยมันจะเป็นเกาะใช่ไหมแต่ว่าเดี๋ยวนี้เหมือนจะเกาะจะไม่ไม่มีและในในตอนที่ว่าดึงนะต้องเป็นตอนที่ก้าวหางมางับถึงจะมีเกาะแต่ก่อนเนี่ยในระหว่างดึงนะครับดึงเข้ามาแบบเนี้ยเออดึงเข้ามาแบบเนี้ยมันจะกัน damage ด้วยแต่เดี๋ยวนี้ไม่กันแล้วเดี๋ยวผมจะแสดงให้ดูนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะให้รุ่นสองเนี่ยมันปล่อยสันเชิญนะแล้วผมจะพุ่งไปจับนะครับผมมันจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับอ่าเห็นไหมตอนที่มันเนี่ยตอนที่มันจับเนี่ยมันแต่ก่อนเนี่ยมันจะมีเกาะอยู่นะครับผมแต่ว่าตอนเนี้ยไม่ใช่แล้วนะครับทำไม่ได้แล้วนะครับผมเออต้องแบบว่าตอนเป็นต้องเป็นเก้าหางเลยอะต้องเป็นแบบอยู่ในในเก้าหางมางับมาถึงจะกันได้นะครับผมอ่าต้องแบบเนี้ยเออต้องแบบเนี้ยถึงจะกันได้นะแต่ว่ามันก็กันได้นิดเดียวแหละแต่ก่อนมันจะกันได้แบบระยะนานกว่านี้นะผมมองว่านารูโตะมันก็โอเคนะโดนปรับสมดุลไปตรงนี้ก็ค่อนข้างที่จะทำให้แบบความน่ารำคาญเนี่ยหายไปนะฮะโอเคในส่วนอื่นผมมองว่าก็ไม่มีอะไรนะครับผมก็จะมีประมาณนี้แหละนะครับสำหรับตัวนารูโตะนะพุ่งสั้นลงนะครับ skill เก้าหางอ่าตอนเอาเก้าหางมาครับเนี่ยต้องอยู่ในหัวเก้าหางเท่านั้นถึงจะกัน damage ได้อะไรประมาณนี้นะครับผมโอเคสำหรับนารูโตะก็จะประมาณนี้นะครับเรียกว่าปรับสมดุลแล้วกันนะครับ nerf ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ แล้วก็ตัวละครต่อมานะครับก็จะเป็นตัวละครซาสึเกะตัวละครคาเซตนั่นเองนะในร่างของตอนไปร่วมสงครามนะตัวละครนี้นะต้องบอกว่าถูก nerf หนักเลยก็ไม่ใช่นะแต่ว่ามันโกงเกินไปในตอนที่ทำมาแรกๆนะครับมันเป็นตัวละครหนึ่งที่โกงมากๆนะแล้วพอปรับมาครั้งเนี่ยมันเหมือนโดน nerf หนักใช่ไหมแต่ว่าผมว่าตรงนี้มันสมดุลแล้วนะครับในการเล่นนะแต่ก่อน skill โหอะไรแบบเยอะแยะมากมายแล้วก็ skill ไกลมากนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยโอเคผมมองว่ามันยังเล่นได้แล้วก็มันสมดุลมากๆนะครับการที่เราถูกมองว่าไอ้ตัวละครนี้มัน nerf เยอะนะแต่ก่อนมันเก่งมากๆใช่ไหมล่ะแต่มันโดนปรับมานะให้สมดุลนะผมมองว่าโอเคมันก็เป็นอะไรที่พอรับได้นะแต่บางฉากก็หายไปนะครับผมอย่างเช่นอ่าตอนที่เราอ่ากด skill นี้แล้วก็อ่ากด skill สองแบบเนี้ยเออแต่ก่อนมันจะมีตาใช่ไหมเป็นท่าพิเศษขึ้นมานะครับแต่ว่าตอนนี้ก็ไม่มีแล้วนะครับผมโอเคแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับเวลาเราพุ่งไปนะครับพุ่งไปแบบนี้มันจะจับได้ค่อนข้างที่จะไกลเลยตอนนี้ไม่โดนแล้วนะครับต้องแบบว่าระยะใกล้เท่านั้นนะต้องแบบค่อนข้างที่จะแบบอยู่ในระยะเท่านั้นถึงจะจับแบบนี้ได้นะแต่แต่ก่อนเนี่ยยังไงก็โดนนะระยะนั้นนะครับไม่รอดนะเออแบบพุ่งพุ่งไปแบบนี้จับเนี่ยยังไงก็ไม่ยังไงก็ไม่รอดนะโดนแน่นอนนะครับแต่ว่าตอนนี้ไม่โดนแล้วนะอ่าแล้วก็ skill หนึ่งนะครับในส่วนของโหมดสายฟ้าเนี่ยจะพุ่งช้าลงนะเห็นไหมแต่ก่อนแต่ก่อนมันจะพุ่งแบบเร็วมากแล้วก็พุ่งไปไกลมากตอนนี้ก็พุ่งช้าลงนะครับแล้วก็ระยะที่อ่าสั้นลงนะครับผมอ่าไม่เหมือนแต่ก่อนที่ระยะไกลเนาะก็จะประมาณนี้นะครับผมอืมปึ๊บปึ๊บอ่าอันนี้เดี๋ยวแป๊บนึงนะบุ้มมาอันนี้ยังโดนอยู่นะครับผมอ่ะประมาณนี้เนาะสำหรับตัวละครซาสึเกะนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งทีเด็ดเลยของมันนะก็ไอ้ skill ดูดนะครับ skill ดูดเดี๋ยวนี้ดูดดูดแบบไม่ค่อยไกลแล้วนะแล้วก็ดูดข้าม map ไม่ได้แล้วด้วยนะแบบดูดข้ามอะไรนะเขาเรียกว่าเนี่ยดูดูดตรงเนี้ยไม่โดนแล้วแล้วก็ถึงจะถึงเราจะไปอยู่ใกล้ๆนะถึงเราจะไปอยู่ใกล้ๆแบบเนี้ยแล้วก็ดูดแบบเนี้ยดูดแบบเนี้ยไม่โดนแล้วนะแต่ก่อนนี่โอ้โหยังไงก็มานะครับผมมาแน่นอนนะอยู่ข้างบนปุ๊บดูดมายังไงก็โดนนะฮะเอออันนี้ก็แบบโอเคผมรับได้นะในแบบเนี้ยเพราะว่าแต่ก่อนมันโกงเกินไปนะครับผมโกงเกินไปไม่เชื่อดูผมดิผมเอาไปเล่นนะครับเอออันนี้ผมเอาไปเล่นแบบมันโกงมากๆนะครับชนะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะตรงนี้ที่ผมบอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่โกงมากๆแล้วตอนเนี้ยมันสมดุลและผมมองว่ามันโอเคนะครับผมรับได้นะแล้วก็อย่างอื่นมันก็ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะจะเปลี่ยนแปลงแค่ skill หนึ่งเออแล้วก็ skill สองอ่าไม่ผมมองว่า skill สองเนี่ยไม่ค่อยเปลี่ยนเท่าไหร่นะแล้วก็อ่าอันนี้นะครับจับ ระยะการจับเนี่ยสั้นลงนะครับผมเออระยะการจับเนี่ยสั้นลงนะครับอ้าวแป๊บนึงนะเฮ้ยผมอยู่โหมดไหนวะเนี่ยโอเค นะครับระยะการจับเนี่ยสั้นลงปกติเนี่ยจะโดนแล้วนะครับแล้วก็ดูดนะครับดูดก็ระยะแบบไม่ไกลมากเหมือนแต่ก่อนแล้วนะครับผมโอเคก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับตัวละครซาสึเกะเนาะก็เรียกได้ว่าปรับสมดุลมาได้โอเคนะครับแล้วก็ คิดว่าก็คงที่จะแบบเจอบ่อยๆแล้วนะตอนนี้ไปแบนตัวอื่นกันแทนนะโอเคสำหรับตัวละครซาสึเกะก็จะประมาณนี้ครับผม แล้วตัวถัดมานะครับก็จะเป็นตัวละครนารูโตะคุรามะโหมดร่างนี้นะครับผมเป็นตัวละคร class A นะตัวละครนี้บอกเลยว่าแต่ก่อนเนี่ยปัญหามากๆเลยมันวิบวับเหลือเกินในตัวนี้นะโดยที่ skill สองของมันเนี่ย cooldown ค่อนข้างเร็วแล้วมันแบบเออมันไปได้หมดอ่ะมัน warp แล้วก็ตีของมันเนี่ยก็ warp ไป warp ไปแบบเนี้ยมันค่อนข้างน่ารำคาญนะแล้วคราวนี้เนี่ยเขาก็เลยปรับมาให้สมดุลนิดหน่อยนะครับแล้วก็ skill สองเดี๋ยวนี้มันพุ่งแบบเนี้ยไม่ไกลละแต่ก่อนเนี่ยมันจะโดนใช่ไหมแต่ก่อนมันจะพุ่งมาแล้วแบบโอ้โหมันสามารถสไลด์โดนได้เลยแล้วมันก็จะตีนะเดี๋ยวนี้ไม่ได้แล้วนะครับต้องแบบแบบนี้เลยนะครับผมอ่าต้องแบบนี้นะครับแต่ว่าคุณสมบัติตรงนี้ยังอยู่นะครับผมแบบนี้เออแล้วก็แบบปุ๊บปุ๊บแล้วก็พุ่งแบบเนี้ยมันก็จะ warp ไปหาศัตรูแบบนี้ยังอยู่นะเพียงแค่ว่าในตอนที่เราพุ่งตรงนี้มันถูกทำให้สั้นลงแค่นั้นเองนะครับสไลด์แบบสั้นลงนะครับผมเออประมาณนี้นะครับโอเคแล้วก็ skill หนึ่งผมมองว่าตรงนี้มันทำให้ damage มันเร็วขึ้นนะแล้วก็เบาลงนะครับแต่ว่าในการรีด damage เนี่ยมันเร็วขึ้นนะเออแบบเนี้ยเออแต่ว่าตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นหรือเปล่านะเออแต่ผมมองไม่น่ามั้งน่าจะเป็นเหมือนเดิมแหละมั้งแต่ว่า skill สองเนี่ยโดนแน่ๆนะครับผมเออ skill สองมันแบบ ใกล้มากนะดูดินะครับต้องแบบเดินมาแบบเนี้ยแล้วก็เนี่ยให้โดนนะครับแต่ว่าตรงข้อดีของมันก็คือว่าตรงเนี้ยมันยังอยู่นะครับสามารถแบบกระโดดแบบนี้ได้แล้วก็หนีนะครับแล้วก็เอาเนี่ยนะครับมันสามารถทำได้อยู่นะครับอ่าตัวนี้ก็จะเป็นอะไรที่โอเคนะครับก็ถือว่า ตัดความน่ารำคาญไปได้ค่อนข้างเยอะนะครับซึ่งแต่ก่อนมันน่ารำคาญมากๆนะไอ้พวกตัวละครไม่มี warp เนี่ยตามไม่ทันหรอกครับ <laughs> โอเคนะครับผมสำหรับตัวละครนารูโตะตอนนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ และในตอนนี้นะครับเราอยู่กับตัวละครซาสึเกะนะครับเป็นตัวละครที่ถูก nerf มานะครับผมคิดว่ามันปรับสมดุลนั่นแหละนะโดยที่ skill หนึ่งนะครับคุณสมบัติยังอยู่เหมือนเดิมยกเว้นนะครับยกเว้นคุณสมบัติเวลาที่เราทำให้ศัตรูลอยแล้วกด skill หนึ่งเนี่ยมันจะไม่ยกขึ้นมาแล้วเห็นปะอ่ามันจะไม่ยกศัตรูขึ้นมาแล้วนะระวังให้ดีนะครับแต่ว่าแบบเนี้ยยังได้อยู่นะครับแบบนี้ยังได้อยู่นะครับกด skill หนึ่งพร้อมกับ skill สองแบบเนี้ยยังได้อยู่นะครับแต่ว่าถ้ากด skill หนึ่ง pure ๆเลยเนี่ยไม่มีแล้วนะครับผมไม่ได้แล้วนะอย่างเช่นว่าเนี่ยเห็นปะปึ๊บปึ๊บอ่าไม่ได้แล้วนะทำไม่ได้ละระวังไว้นะครับต้องจำนะโอเคแต่ว่าคุณสมบัตินี้ยังอยู่นะครับผมประมาณนี้นะครับบุ้มนะครับยังสามารถใช้ได้นะครับแล้วก็สามารถฟันศัตรูที่นอนอยู่ได้เช่นกันนะครับผมโอเคนะครับก็มีอย่างเดียวที่ถูกปรับมาก็คือไม่สามารถใช้ skill หนึ่งยกศัตรูที่นอนอยู่จากพื้นขึ้นมาได้แล้วนะครับประมาณนี้นะสำหรับตัวละครซาสึเกะนะแต่ว่าคุณสมบัติเกาะยังอยู่เหมือนเดิมสามฮิตนะครับผมหนึ่ง สองอ่าเมื่อกี้อ่ารุ่นสองมาตีเป็นเป็น double hit นะครับผมมันก็เลยดูเหมือนแบบว่าโดนตีสองฮิตเกาะแตกนะครับแต่ว่าไม่ใช่นะมันโดนตีสามครั้งนะครับดูดีๆนะนะครับดูตีสามครั้งหนึ่ง สองเห็นปะโดนสามครั้งนะครับมันมีสาม damage สามครั้งอ่าประมาณนี้นะครับสำหรับตัวละครซาสึเกะเนาะ โอเค แล้วตอนนี้เราอยู่ในตัวละครซากุระนะครับ เป็นตัวละครที่ถูก nerf เช่นกันนะใน patch นี้นะครับ ก็ถูก nerf ไปที่สอง skill เลยนะครับทำให้ cooldown เพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ damage ในโหมดที่เป็นโหมดพิเศษเนี่ยลดลงเล็กน้อยนะครับ ก็โหมดนี้นะครับ เวลาเรากระโดดจับศัตรูนะ ตรงนี้ซากุระแต่ก่อนมันจะต่อยแรงมากๆเลยนะครับผม แต่ว่าตอนนี้เนี่ยทำให้สมดุลแล้วนะครับ แล้วก็ skill นะครับ ก็ถูกปรับให้อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ cooldown นะ cooldown เพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะครับผม ซึ่งมองว่ามันก็โอเคนะครับไม่ได้ถูก nerf อะไรเยอะมาก เป็นปรับสมดุลแล้วกันตัวนี้ผมเรียกเลยว่าปรับสมดุลนะครับ เป็นตัวละครที่โอเคนะครับ โดนปรับมาแล้วก็ยังเป็นตัวละครที่ใช้ได้นะครับ ซึ่งมันก็ยังความด้วยความสามารถของซากุระเนี่ยมันมีจับทั้งสอง skill เลย มันสามารถกระโดดจับแบบนี้ได้ทั้งสอง skill เลย มันสามารถทำได้นะ เออ มันก็เลยเป็นตัวหนึ่งที่แบบว่าใช้ได้ดีนะครับ อ่า เอาไปใช้เป็นตัวที่สอง แล้วก็เอาคู่กับตัวแข็ง เอาไปจับพวกตัวละครที่มีตัวแข็งหรือว่าตัวละครที่สร้างเกราะได้นะครับ หรือพวกตัวละครที่แปลงร่าง หรือพวกตัวละครที่เน้นในด้านสะท้อนนะ ซากุระยังเป็นตัวที่ดีในการแก้ทางตัวพวกนั้นอยู่นะ โดยที่ว่ามันถูก nerf มาเพียงแค่ให้ damage เบาลงนะ แต่ก่อนคือถ้าโดนซากุระเล่นเนี่ย damage นะหายไปเลยนะครับ โดนแบบกระโดดแบบเนี้ยกระโดดจับปุ๊บเข้าโหมดพิเศษนะ ต่อยรัวๆเนี่ยเลือดหายแล้วนะครับ ผมไม่อยู่แล้วนะครับ เออโอเคนะครับ แต่ตอนนี้ก็อ่ะโอเค ปรับมาแล้วนะครับ ผมก็โอเคนะครับ กับตัวนี้นะผมก็เล่นบ่อยๆ แล้วก็รู้สึกว่า skill มัน cooldown นานขึ้น แล้วมัน cooldown นานขึ้นจริงๆนะ ผมไปเทียบมาแล้ว โอเคนะครับสำหรับตัวละครซากุระก็จะประมาณนี้นะครับ ที่ถูกปรับมาเนาะ แล้วก็ตัวสุดท้ายที่ถูก nerf ที่เราจะพูดถึงในวิดีโอนี้แล้วก็ใน patch นี้นะครับ ก็คือตัวละครนารูโตะโหมดเซียนนะ ตัวละครนารูโตะโหมดเซียนนั้นนะครับ ถูกเอา คุณสมบัติที่แปลงร่างเป็นโหมดเซียนแล้วลด cooldown ทั้งสอง skill ออกนะครับ ซึ่งรวมถึงท่อนไม้ด้วยแล้วก็ skill ด้วยนะครับ แต่ก่อนเนี่ยนารูโตะนะครับเวลาแปลงร่างเข้าโหมดเซียนเนี่ยมันจะลด cooldown พวก skill แล้วก็ท่อนไม้เรานะครับแบบนี้นะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยไม่ลด cooldown แล้วนะครับ จะเหมือนแปลงร่างเหมือนปกติเลยนะครับ แต่แต่ว่าคุณสมบัติไอ้นี่ยังอยู่นะครับ คุณสมบัติเขาเรียกว่าอะไรนะ คุณสมบัติล้างตัวแข็งนะครับ ล้างตัวแข็งยังอยู่นะล้างเกาะล้างตัวแข็งยังอยู่นะครับสำหรับตัวละครนารูโตะโหมดเซียนนะ แต่ว่า skill สองตรงเนี้ยก็ยังต่อยแบบเดิมอยู่นะครับ สามารถปล่อยได้สองครั้งอยู่นะครับอืมประมาณนี้ แต่ว่าไอ้ครั้งที่สองนะครับมันยังจะแบบเหมือนแบบ อืมไปไม่ ควบคุมทิศทางได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ แต่ว่าคุณสมบัตินี้ยังอยู่นะ เห็นไหมล้างตัวแข็งนี้ยังอยู่นะครับผมอ่ะประมาณนี้ แล้วก็ skill สองยังต่อยล้างตัวแข็งได้อยู่นะครับ อ้าวกดผิดซะงั้น กดตัว O นะครับผม อือบึ้มนะครับโอเคไม่เป็นไรนะ อ่ะยังอยู่นะครับ ผมเอาให้ดูใหม่นะครับ เห็นไหมบึ้มนะครับ ยังล้างตัวแข็งได้อยู่นะ ก็ประมาณนี้เลยนะ บึ้มก็ในโหมดปกติก็สามารถล้างได้เช่นกัน เอ้าอะไรเนี่ยกดผิดไปหมดเลยนะครับ ในโหมดนี้ก็ยังสามารถล้างอ่ะอีกแล้วนะครับ ในโหมดนี้ก็ยังสามารถล้างตัวแข็งได้อยู่นะ เห็นปะอ่า ประมาณนี้นะครับผม แต่ว่าเวลาเราแปลงอ่าแปลงร่างเข้าโหมดเซียนเนี่ย มันจะไม่ลด cooldown แล้ว แล้วก็ skill สองเนี่ย มันจะเหมือนบังคับไปได้ไม่ค่อยไกลเท่าไหร่ละนะครับผม แล้วก็ร่างปลอมของเรานะ มันจะวิ่งไปแค่ทิศทางตรงเท่านั้นนะครับ เห็นปะเออประมาณนั้น เราต้องบังคับนะ แต่ก่อนมันจะตามเลย แต่ก่อนจะตามเลยนะครับ บึ้ม ต้องบังคับด้วยนะครับ เดี๋ยวนี้นะครับ แต่ก่อนมันจะปล่อยแบบบังคับทิศทางได้ดีกว่านี้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ไม่ละ ผมมองว่ามันก็โอเคนะ แต่ก่อนมันแบบบังคับทิศทางโค้งได้เกินอ่ะ ได้เยอะเกิน หลบแทบหลบยากมากเลยนะครับ หลบแทบไม่ได้นะ โอเค ก็ถือว่าปรับสมดุลได้โอเคนะ ก็คุณสมบัติล้างตัวแข็งก็ยังไม่หายไปนะสำหรับนารูโตะตัวนี้ก็ยังเป็นตัวที่โอเคอยู่ ผมมองว่าเดี๋ยวหลังจากนี้ผมต้องปรับ tier list หน่อยแหละ เพราะว่ามีตัวละครที่ถูก buff แล้วก็ถูก nerf มาเยอะมากนะ โอเค เดี๋ยวค่อยว่ากันในเรื่องปรับ tier list นะ แล้วก็วิดีโอนี้เนี่ยผมมานำเสนอใน การอธิบายนะครับผมว่าตัวละครไหนถูก buff บ้างตัวละครไหนถูก nerf บ้างนะครับผม โอเคสำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้ครับผม ก็เป็นยังไงกันบ้างครับหลังจากรับชมวิดีโอจบแล้วนะครับผม มีความคิดเห็นยังไงบ้างในการที่ buff ตัวละครแล้วก็ nerf ตัวละครพวกนี้นะก็สามารถแสดงคอมเมนต์ที่ด้านล่างวิดีโอได้เลยนะครับเพื่อแลกเปลี่ยนความรู้แล้วก็แลกเปลี่ยนข้อมูลกันนะครับผมคิดว่าโดยรวมเนี่ยมันโอเคนะครับสมบูรณ์นะผมรับได้ในทุกๆด้านเลยที่เกมปรับมาเพราะว่าบางทีมันโกงเกินไปนะครับแล้วก็ผมมองว่าโอ้โหมันบางอย่างที่แบบมันไม่ควรทำได้มันก็ทำได้นะครับโอเคผมคิดว่าเกมคิดถูกแล้วที่ปรับมาแล้วก็ทำหลายๆอย่างในตัวละครแต่ตัวแต่ละตัวละครรวมถึงพวกตัวละครคลาส S A B ด้วยแล้วก็คลาส C ด้วยนะแต่แต่ผมไม่ได้อธิบายเนาะซึ่งเกมก็ยังใส่ใจในตัวละครที่ไม่ใช่ตัวละครที่ระดับสูงนะครับผมเออให้แบบว่าตัวคนที่ชอบคลาส B เนี่ยยังสามารถนำคลาส B ไปเล่นได้นะครับแล้วมันก็ยังเป็นตัวละครที่ดีด้วยนะไอ้พวกสามตัวที่ผมอธิบายไปนะครับผมโอเคนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอลาทุกคนไปแล้วนะครับขอบคุณทุกคนมากนะที่รับชมวิดีโอจนจบนะครับแล้วก็ก่อนจากกันขอฝากทุกคนเนี่ยกด subscribe กดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดแชร์กับช่อง Afterlife ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Afterlife นะครับผมโอเคสำหรับวันนี้เนี่ยผมต้องขอตัวไปก่อนและเดี๋ยวพบกันใหม่วิดีโอหน้าจะเป็นวิดีโออะไรนะครับฝากติดตามด้วยแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมไปแล้วครับผมบ๊ายบายไว้เจอกันนะครับผม